บางคนอาจจะมีพื้นฐานมาที่ไม่เหมือนกัน บางคนก็เรียนเคยเรียนมาบ้างแล้ว เราก็จะเหมือนเป็นการปรับพื้นฐาน
ถ้าเกิดว่าผู้ที่มาฝึกงานแล้วเขามีปัญหาสุขภาพอะไรเงี้ย ทาง Sakura Partner มีการช่วยเหลือยังไงบ้าง
คนญี่ปุ่นเอาจริงคือคนญี่ปุ่นหลายคนค่ะที่เขาไม่มีประสบการณ์ในการอยู่ร่วมกันกับคนต่างชาติ เขาไม่เคยทำงานกับคนต่างชาติ
อืม
คือทั้งชีวิตเขาเนี่ยพูดแต่ภาษาญี่ปุ่น หลายคนเขาจะไม่มีเซนส์
อืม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 
ในการเข้าใจบริบท
อืมอืม
ภาษาของตัวเองในฐานะภาษาต่างประเทศสวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ เป็นพนักงานของ Sakura Partner ค่ะ อยู่ฝ่ายโฮมง ฝ่ายโฮมงก็คือฝ่ายที่ดูแลเยี่ยมเยียนผู้ฝึกงานที่มาจาก Sakura ค่ะ
อืมพี่พลอยทำงานกับ Sakura Partner มานานหรือยังคะ
ก็ทำมาเกือบปีหนึ่งแล้วค่ะ
ในหนึ่งวันเนี่ยพี่พลอยต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง
ปกติหนึ่งวันนะคะ ก็จริงๆก็มีหลายอย่างนะคะ ทั้ง จัด ตารางงานเพื่อที่จะดูว่าวันนี้เราจะทำอะไร เราจะไปที่ไหน แล้วก็เราจะคุยกับใคร เราก็จะมีการคุยกับบริษัทที่รับผู้ฝึกงานนะคะ ไปพบกับผู้ที่รับผิดชอบ หัวหน้าฝ่าย แล้วก็ผู้ฝึกบ้าง พี่เลี้ยงบ้าง แล้วแต่ แล้วแต่สถานที่ที่นั่นจะเรียกกันค่ะ แล้วก็คุยกับผู้ฝึกงานว่าฝึกงานมาหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
แล้วหลังจากที่ผู้ฝึกงานมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หน้าที่หลักของ Sakura Partner ก็คือเขาจะดูแลหรือว่าทำยังไงบ้างคะ
คือจากตอนแรกเลยนะคะ ผู้ฝึกงานเข้ามาที่ญี่ปุ่นนะคะ ช่วงเดือนแรกก็จะฝึกอบรมภาษาญี่ปุ่นก่อนหนึ่งเดือน ฝึกภาษาญี่ปุ่นอบรมภาษาญี่ปุ่นเพื่อที่จะเตรียมตัวในการใช้ชีวิตในญี่ปุ่น Sakura Partner ค่ะจะมีการสอนทั้งวิธีการทิ้งขยะแยกขยะว่าแต่ละเมืองเนี่ยจะมีการทิ้งขยะที่ไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกัน เช่นวิธีการทิ้งขยะพลาสติก การทิ้งขยะเผาได้เผาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วิธีการคุยด้วยภาษาสุภาพ บางคนอาจจะมีพื้นฐานมาที่ไม่เหมือนกัน บางคนก็เรียนเคยเรียนมาบ้างแล้ว เราก็จะเหมือนเป็นการปรับพื้นฐาน ก็จะเป็นฝ่ายของพลอยนะคะ เข้าไปดูแล ว่านอกจากคุยกับผู้ฝึกงานแล้ว เราก็จะคุยกับเจ้าหน้าที่บริษัทที่รับผู้ฝึกงานไปว่าคนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง มีอะไรที่อยากให้ปรับปรุง หรือถ้าบางคนที่แบบทำงานได้ดีมาก มีอะไรจะฝากชมไหม
แล้วในการเข้าไปเยี่ยมผู้ฝึกงานแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการทำงานยังไงบ้าง ติดต่อผ่านพี่เลี้ยงหรือว่าด้วยตัวเองเลย
ก็มีทั้งสองอย่างค่ะ ส่วนใหญ่อย่างถ้าเป็นคนไทยด้วยกันเงี้ย บางครั้งเราก็จะแบบก็แลกไลน์กันเลย บางครั้งน้องๆก็จะมาปรึกษาโดยตรงก็มี การที่ผู้ฝึกงานน่ะ จะพูดผ่านบริษัท บางครั้งเขาก็มีความเกรงใจ
อืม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 
ว่าแบบบางอย่างก็ รู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ พูดดีไหมไม่พูดดีไหม เขาก็จะมาถามเราก่อน
นอกจากพี่พลอยแล้วเนี่ยมี คนอื่นอีกไหมคะที่ที่ทำหน้าที่โฮมโมเหมือนกัน
มีค่ะ ตอนนี้มีคนไทยด้วย แล้วก็มีคนเวียดนามด้วย ซึ่ง
อืม
อย่างอย่างของพลอยเนี่ยจะดูแลทั้งคนไทย คนเวียดนาม คนอินโดนีเซียอ่าถ้าคนอินโดนีเซียนะเขาค่อนข้างจะเก่ง คือเขาคงเขาเป็นแบบโทคุเทกิโนแล้ว
อาๆได้
แล้วเขาก็แบบเหมือนฝึกงานมาแล้วสามปีนะคะเขาก็จะแบบค่อนข้างภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยมีปัญหา
อืม อืม
เราจะส่งคนไทยหรือคนเวียดนามไปดูแลก็ได้
อืม อืมๆๆ
กรณีของคนที่อย่างคนเวียดนามเนี่ยค่ะที่เขาแบบเพิ่งมาเงี้ย
อืม อาๆๆใช่
ถ้าเขามาช่วงแรกที่เขาแบบไม่ได้จริงๆ
อืม
อาจจะแบบมาอบรมแค่เดือนเดียวยังคุยไม่รู้เรื่องหรอกเงี้ยเราก็จะมี มีสตาฟคนเวียดนามไป
เข้าไปหา
ใช่เข้าไปคุยด้วยแบบเป็นล่าม
อ๋อ อืมแสดงว่าคนไทยเองก็ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่ามาในช่วงแรกๆยังไม่สามารถสื่อสารได้ขนาดนั้นก็จะเป็นพี่พลอยที่ที่เข้าไปคุยแล้วก็เข้าไปดูแลด้วย
ใช่ค่ะ
อืมพอเป็นวีซาทักษะเฉพาะทางอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่ Sakura Partner ทำวีซาทำเอกสารให้เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะยังมีการอ่าดูแลต่อไหมคะหรือว่ามีการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่างผู้ฝึกงานที่เป็นวีซ่าฝึกงานเนี่ยค่ะเราก็จะเข้าไปดูแลทุกเดือนเนาะก็คือเข้าไปคุยกันบ่อยๆเพราะว่าเขาเพิ่งมาแล้วบางคนก็คือยังไม่ยังไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นเลยก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็มีคำแนะนำบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นวีซ่าทักษะพิเศษนะคะหนึ่งก็คือเขามีประสบการณ์แล้ว
อืม อืม อื
แล้วก็
อๆๆๆ
มีทักษะเพราะว่าเขาเป็นทักษะพิเศษเนาะเขาก็มีทักษะในด้านงานของเขาเนี่ยพอสมควร ภาษาก็คือเขาก็สามารถสื่อสารได้ในระดับหนึ่งแล้วซึ่งเราก็จะไปดูแลประมาณสามเดือนครั้งที่เข้าไปคุยไปอัปเดตว่าเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรืออะไรเนี่ยค่ะซากุระก็พร้อมที่จะเข้าไปดูแลเสมอคือไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบสามเดือนเท่านั้นฉันถึงจะไปอย่างเงี้ยถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาก็เราก็เข้าไปดูแล
อืม อืม อืมถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่ออ่า Sakura Partner เข้ามาได้คำแนะนำสำหรับคนไทยที่อยากมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพี่พลอยอยากมีอะไรจะแนะนำไหมคะ
ก็อยากให้ฝึกภาษาญี่ปุ่นมาเยอะๆค่ะ <laughs> เพราะว่าคนญี่ปุ่นเอาจริงคือคนญี่ปุ่นหลายคนที่ทำงานในประเทศหลายคนเลยค่ะที่เขาไม่มีประสบการณ์ในการอยู่ร่วมกันกับคนต่างชาติเขาไม่เคยทำงานกับคนต่างชาติคือทั้งชีวิตเขาเนี่ยพูดแต่ภาษาญี่ปุ่น
อืม อืม อืม
หลายคนเขาจะไม่มีเซนส์
อือๆๆๆ
ในการเข้าใจ บริบทภาษาของตัวเองในฐานะภาษาต่างประเทศเพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาเราพูดอะไรไปอ่ะเขาก็จะ
อือๆ
พูดอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ฝึกภาษามาเยอะๆแล้วก็พยายามเตรียมตัวเรื่องสุขภาพให้ดีเพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะคะ
อืมอืม
บางครั้งเนี่ยอากาศเนี่ย เช้า อากาศหนาว
อืม อืม
พอตกบ่ายร้อน ตกเย็นฝนตกบางครั้งแบบในหนึ่งวันเนี่ยมีถึง
อืม อืม
สามสี่ ฤดู
อืม ๆ ๆ ค่อน อากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะอืม
อืม ใช่บางทีก็ช่วงบางคนที่มาแรกๆก็จะป่วย
อืม
หรือแบบปวดหัวจี๊ดขึ้นมาค่ะ
อ
อืมืก็เอายามาด้วยติดยามาด้วยนิดนึงก็ดี
ม อืม
ปรับสภาพร่างกาย
ที่พี่พลอยพูดเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสุขภาพ ถ้าเกิดว่าผู้ที่มาฝึกงานแล้วเขามีปัญหาสุขภาพอะไรเงี้ย ทาง Sakura Partner มีการช่วยเหลือยังไงบ้าง
เบื้องต้นนะคะ Sakura Partner ก็จะตอนแรกก็คือจะแจ้งนายจ้างก่อนว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นเอ่ออาการเป็นยังไงต้องการจะไปโรงพยาบาลไหมถ้าเกิดไปโรงพยาบาลค่ะสมมติว่าเขาไม่สามารถพูดได้เลยแล้วนายจ้างอ่ะไม่สามารถแบบไปด้วยได้เลยงั้นซากุระก็ไปด้วย
อืม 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 Sakura Partner ก็จะเป็นคน คนดูแลเอง ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่ามาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็จะมีเป็น Sakura Partner หรือว่าองค์กรคุมิไอเนี่ยคอยดูแลอยู่ระหว่างทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่พลอยมากๆเลยนะคะ ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ